สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทางบ้าน
โอ้ยเพิ่งกิน
มานิคิด นี่ มาอยู่ในนามช่องโจ้สายลุยค่ะ
ครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน นี่ก็
อ่าอ่าอ่า
โอ้มอเตอร์ไซค์ทำไมออกมาแบบนี้
เดินทางกลับบ้านนะครับ
อืม
เอฟ ซี
ถึงบ้านโพนไฮ อันนี้เป็นบ้านโพนไฮเนาะ
ใช่บ้านคนไทย
อ่า
โอ้เลื่อมตาเนี่ยดูพ่อมาเตยก่อน
อืม เอาอันนั้นลงเสียลูกข้างแดดนะเออ ดูดีเลย
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะคะก็ วันนี้นะตอนนี้เนาะเราก็จะ มานะคะขอบคุณคุณแม่เนาะคุณยายเนาะที่อยู่ ยู เอสเอนะคะสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะก็นะคะ
ยู เอสเอ
ท่านได้ทำบุญมากับคุณพ่อสาเนาะเป็นสะพานบุญนะคะแล้วก็พ่อสาได้โอนเงินมาให้พวกเรานะก็ ขอชี้แจงจำนวนเงิน สามพัน บาทนะก็มีสี่รายการที่จ่ายเนาะพ่อก็หนึ่งรายการนะคะผู้ป่วยติดเตียงบ้านติ้ว รายการที่สองนะคุณยายสีนะคะ แล้วก็รายการที่สาม นะคะผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่กกตูมนะ แล้วก็รายการที่สี่พี่ทิศนะคะจำนวนเงิน สามพัน บาท
พี่
สี่เคส
พี่อุทิศ
สี่รายใช่พี่อุทิศ สี่เคสสี่ราย
สามพันบาท
สามพัน บาทก็จะเป็นจำนวนเงินที่หารออกมาแล้วเอาแบบเท่าๆกันเป๊ะๆเลยนะพี่น้องนะโดยไม่ขาดไม่เกินเลยก็จะถูกคนละ จะได้คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้เราก็ซื้อไปของซื้อของไปแล้วยายสีนะถังน้ำห้าร้อยบาทยายสีก็จะได้เงินทอนไปสองร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ไหมพ่อ
อืม
เราจะแบ่งให้เท่าๆกันนะคะไม่โกงนะพี่น้องนะและนะคะผู้ป่วยติดเตียงสองท่านนะบ้านติ้วกับบ้านกกตูมเนาะ ก็จะนะซื้อแพมเพิร์สไปแล้วนะในราคาสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะหนึ่งถุง
คนละบอก
ใช่ซื้อไปแล้วสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทก็จะ ก็จะเหลือเท่าไหร่ ถึงถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเราก็จะทอนให้นะคะคุณพ่อกับคุณแม่นะเป็นจำนวนที่เหลือเนาะเพื่อที่เงินเงินที่เราทอนนั้นนะให้ท่านเอาไว้ซื้อกับข้าว ทำอาหารเหลวประมาณนี้
อืม
นะแล้วพี่อุทิศก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เนาะ
พี่อุทิศเอาแล้วจะได้ยังไงเอาใครเอาไปให้
เดี๋ยวเรา มอบให้แอนไนก็ได้โอนไปก็ได้หรือยังไง เดี๋ยวเราไปคิดกันอีกที
อืม
นะตอนนี้คือเราหารเฉลี่ยออกมาเท่าๆกันคือ
เงินสามพันบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะในจำนวน สามพันบาท
สามพันบาท
สี่เคส
สี่สี่เคส
ถูกไหม ก็ให้ เอฟ ซี เข้าใจตรงกันนะคะว่าสี่เคส สามพัน บาท
คนละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ก็หารเฉลี่ยออกมาคนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวเราจะไปเฉลี่ยเงินนะคะ แล้วก็ทอน
เนาะ
ทอนให้คุณพ่อที่ป่วยติดเตียงรายแรกนะ ที่เราจะไปหาเนาะไปมอบแพมเพิร์ส เพราะว่าเราซื้อแพมเพิร์สแล้วหนึ่งถุงนะคะ เงินทอนก็จะเป็นของคุณพ่อเอาไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำนะ
อืม
ไว้ซื้ออาหารเหลว
พี่น้อง เอฟ ซี มีความคิดเห็นอย่างไรก็ พวกเราทำถูกถูกหรือเปล่าเนาะ
อืม
นะครับก็พี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ
แล้วยายละคิดว่าหนูทำถูกไหม
ถูก ถ้ายายทำถูกนะ
ลุงนี้ล่ะ ลุงนี้ว่าก็ว่าถูก
อืม
ใช่
ยายละก็ว่าถูกเนาะ
ใช่
เพราะว่าเอาแบบกันตรงๆกันเลยเนาะ
อืม
ใช่
สามพันหารสี่
สามพันหารสี่เจ็ดร้อย
ใช่
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบ
อ่าแล้วยายสีนี้เราซื้อ
โอ่ง
ซื้อโอ่ง
เอ่อซื้อ
ซื้อถัง
ซื้อดังแล้ว
ถังห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ก็
ต้องทอนให้ยายสีสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยบาทสองร้อยห้าสิบบาท
เพราะว่าหารกันคนละเจ็ดร้อย
เนาะ โอเคโอเค
ใช่ไหมเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่ ส่วนของคุณพ่อผู้ป่วยติดเตียงบ้านติ้วเราก็จะเอาสี่ร้อยยี่สิบเก้าไปลบเจ็ดร้อยห้าสิบ
ก็ โอ
เรา
อืม
เค
ก็จะทอนให้แก
เหลือเหลือเท่าไหร่ก็ทอนให้เลย
ใช่ใช่
อืม เพราะมันเป็นเงินของเขา
ใช
ให้เขาซื้อของให้ด้วยที่มันเหลือเราก็ให้เขา
่ ใช่ค่ะ
เอาเรา
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้ออาหารเหลวที่ไหน
อืม
เพราะว่าอาหารเหลวไม่มีราคานี้นะคะอาหารเหลวมีถุงละ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้าใจเนาะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่แนะนำพวกเราด้วยเนาะ อ่าแล้วก็ขอบคุณพ่อสานะคะที่เป็นสะพานบุญและส่งต่อมาให้พวกเราได้บุญอีก แล้วก็ขอบคุณคุณยายที่อยู่ ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะที่ทำให้โครงการผู้มอบโอกาสสำหรับคนที่ไม่มีโอกาส ก้าวเดินมาถึงวันนี้
ใช่
สี่เดือนกว่าแล้ว นะพ่อ
ใช่ใช่
เราก็จะมุ่งมั่นนะทำความดีเดินหน้าเนาะยายเนาะ
จ้า
เดินหน้าเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซีเนาะ
ใช่เราก็จะเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี นะคะเรามีแค่แรงนะคะที่จะสู้ใช่ไหมพ่อ เรามีเรี่ยวมีแรงนะพี่น้อง
ไปแล้วนี่ โอ้
โอ้ควันป่าวะนะโอ้ควันป่าว่าไปทั่วที่เลยพี่น้องเอ้ย
ใช่ ไฟป่า
ควันโอ้ยจนไม่เห็นหมอกเมฆหมอกเลื่อมตาด้วย
บ้านนารัก
เราจะถึงบ้านติ้วแล้วเหรอ
ถึงบ้านไหนแล้วเนี่ย
บ้านนา
บ้านน่ารัก
บ้านนาหลักแล้ว
พนารักบ่
ก็ขออธิบายให้ เอฟ ซี ฟังแบบคร่าวๆนะคะไม่คร่าวแหละแบบชัดเจนแบบนี้เลยเนาะก็ท่านใดนะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้แล้วก็การอธิบายแบบนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนะแนะนำตีเตียนพวกเราได้นะคะ
จ้า
คลิปนี้ประมาณนี้ ใช่
โอ้หลุด
ก็มือเจ้าไปโดน
เดินทาง
กระดาษบอโดน
ก็ได้หานะ
เดินทางใกล้จะ
ห้านาที
พอเท่านั้นแหละ
ถึงแล้วครับพี่
เราจะถึงบ้านติ้ว
เอา
ไม่ต้องไม่ต้อง
บ้านนาหลัก
บ้านนั้นอันนี้บ้านรักบ้านนารัก
พอแล้ว
ไม่ไม่
บ้านนาหลัก
แล้วก็ บ้านนารัก
ก็
บ้านนารักเนาะอันนั้นก็นา
ใช่ นี่ไงครับ
สามารถนะคะ
ก็บ้านติ้ว
คอมเมนต์แนะนำติเตียน หรือ
นี่
ให้คำ
สะพานที่เรามาเล่นวันนั้นนะครับ
ให้เป็นที่ปรึกษาให้พวกเราได้นะคะ
อืม
เดินข้ามได้สบายนั้น
ใช่
เจ้าขึ้นไปเดินอยู่ดีวันนั้น
อืม
ไม่กล้าไม่กล้าแล้ว
เอาแต่เก้าเขาก็เดินเลยลูก
มันมันน่ากลัวนะแม่แม่
อืมมันโยนไหม
มันโยนไหม
ไม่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 ค่อยเดินข้ามเลย
มันไม่โยโยนเหรอ
ไม่
เฉยๆเลย
เฉยเฉย
อ๋อ แต่ก่อนเขาก็ไต่นั่นนะลูก
ค่อยเดินข้ามสบาย
เออ
นะพี่น้องครับพวกเราทำแบบนี้นะก็ เป็นทางออกที่ดีนะครับ นะ
หวังว่าคุณยายนะคะที่อยู่
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ ก็น่าจะพอใจนะคะ กับการทำของเราวันนี้เนาะ คลิปนี้สั้นๆก็แล้วกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เดินทางออกจาก
มันสีหอดบ้านตริวแล้ว
ใกล้จะถึงบ้าน
ยายทองนะซื้อเทาอยู่นี่ความไหน แต่ค่อยไม่อยากกินหรอกสี
อืม
เนาะ
เทา
เท่าเขาเท่าเขามันดีได้
เท่าไหร่ สามบ่
ห้าหกนาที
ลูกเท่าเขื่อนได้ในนี่เขื่อนในนี่
เฮ้ยแล้วก็เอามาต่อเดี๋ยว
ยายดอก
น่าจะซื้อเนาะซื้อเท่า
ไม่นานก็ถึงบ้านติ้ว
เออ นะคะ
ครับ
อีกไม่นานก็ถึง
เดินทาง
ถึงบ้านติ้ว อ๋อ
บ้านติ้วบางแดง
บ้านติ้วแล้วก็ไปบ้านนารัก
บ้าน
บ้านปังแดง
เอา
บ้านบางแดง
น่ารัก น่ารักเราก็หลบไปบ้านน่ารักดีกว่า
กลับไปละ นารักอีกบ่เอ้ยยายละเอ้ย
<laughs> ยายละยายละ
ยายละเป็นยายโจ้มัน
เจ้าสิพาไป
ไปบ้านติ้ว
หู้
อืม
บ้านบ้านติ้วแล้วก็บ้าน
เจ้าสิพาไปบ้านน่ารัก
ผังแดงยายสี
อืมยายโจ้ อ่า
ถึงยายสีแน่นอนนะครับเป็นสี
เรากลับไปแล้วก็ถึงบ้านกกตูมของใครของแม่อ๋อยใช่ไหม
ใช่
เออเราไปให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่
กลับมาบ้านจังค่อยมาอาบน้ำอาบท่าอาคลิปนี้ก็จบลงอันนี้นะคะอยู่ในน้ำช่องโจ้สายลุยสวัสดีค่ะ
เอา